ที่สองนะครับ แฟนๆถามท่านพลเอกรังสีเลยว่า แหมเราอยากมีศักดิ์ศรีในตัวเองอยากภูมิใจในประเทศเราทำไมตอนนี้เราโดนไอ้เขมรมันขู่เอาขู่เอาขู่เอามันทำไมไม่เหมือนอย่างท่านรังสีบ้างกระแทกทีเดียวนายกอันวาแล้วตกแทบจะตกเก้าอี้รีบตอบลนลานตอบไม่ยุ่งเลยแล้ววันนี้เราจะให้เขมรมันขู่เราอย่างเงี้ยแหละครับเดี๋ยวก็ขู่ทุกวันทุกวันเนี่ย
คือที่ผมบอกอะวันนี้เนี่ยมันมีผู้สมคบคิดจริงๆนะครับจากที่เราไล่เหตุการณ์มาตั้งแต่
อืม
ก่อนที่จะปะทะกันห้าวันสี่คืน
ครับ
ตอนที่มาปิดด่าน สังเกตดูได้เลยตอนนี้มันเริ่มยุ่งเพราะว่ามันมีประเทศที่สามที่สี่เข้ามา
อืม
แล้วประเทศที่สามที่สี่เนี่ยเราก็เริ่มเห็นชัดแล้วว่าเขาเอียงไปทางกัมพูชา
อืม
นะครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ว่า <coughs> ระหว่างการรบเรากำลังได้เปรียบ
อืม
อยู่ดี บอกให้หยุดยิง
อ่า
แล้วก็ไปเจรจาพอเจรจาเสร็จตอนนี้ไอ้กัมพูชามันก็ละเมิดเรา
อืม อืม
เอาเพิ่งเซ็นปฏิญญาสันติภาพหยกหยก
แม่ก็เอาแหละ
มันก็วางระเบิดแล้วขาที่เจ็ดแล้ว
เออเออ
ระเบิดที่จะเสียขาที่แปดก็วางแต่เผอิญได้
ด้านะโชคดีเลยห้อยพระอะไรไม่รู้เออ
นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย มันก็เอาประสาทเอาเอากำลังพลมาเติมที่ปราสาทตาควายสามพันนาย
เออ เออ
เนี่ยมันมันขัดคือว่าง่ายมันละเมิดเราทุกอย่าง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สามารถที่จะสั่งสอนมันได้เนี่ย
อืม
มันไม่มีทางกลัวเราหรอกพี่บัง
อืม
คนก็ถามว่าเอาแล้วถ้ามันวางระเบิดอะไรนี้จะทำไงก็จัดการทหารที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะของมันน่ะเพราะพวกมันเป็นคนวาง
อืมเออ เออใช่
เราก็สามารถที่จะตอบโต้มันได้ถูกไหมครับ
เออเออ
นั่นแหละฮะหรือวันนี้เนี่ย
อืม
ที่ผมบอกอ่ะ
ครับ
เขมรเนี่ยมันนัดเราว่าสิบเจ็ดเนี่ยมันจะสำรวจหมุดไอ้ที่สี่สอง
อืมอืม
สี่สามสี่สี่ สี่ห้าที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว
อืม
สุดท้ายมันก็ขอเลื่อนเป็น
อืม
วันวันมะรืน
เออ
อ่ะคราวนี้ผมก็ถามต่อว่า เราเนี่ยทำไมต้องไปสำรวจหมุดกับมันใหม่เพราะในเมื่อไอ้หมู่บ้านหนองจานหนองยาแก้วมันอยู่ในเขตพื้นที่เรา
เออ ใช่
มันอยู่ในแนวที่เลยไอ้หมุดนี้มา
ใช่
ถูกไหมครับทำไมเราไม่ผลักดันมันไปแล้วถ้าเกิดสมมุตินะ
ใช่ เออ
เราเอาเราไปสำรวจมันเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามันแน่ชัดว่ามันอยู่ในเขตแดนเราแน่แล้วถ้ากัมพูชามันไม่ยอมย้าย
เออ
แล้วเราจะเอาอยัางไง
เออต้องดันแม่งอย่างเดียวแล้วงานนี้เออ
ก็นี่ไงครับมันก็อยู่ที่ผู้นำเราว่าเราจะเอายังไงกับมัน
เออ เออ
คือวันนี้เนี่ยเรื่องของกัมพูชาเนี่ย มันอยู่ที่ประเทศเราแล้วว่าเราจะเอาไงกับมัน
ผู้นำแล้วดิอย่างเงี้ย
ก็ทั้งหมดนะที่นายกบอกว่าได้มอบให้ไฟเขียว
เออ
ของทหารไปแล้วมันไม่ใช่ไฟเขียวแบบที่ท่านคิด
อืมอืม
มันจะต้องเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นคำสั่งเป็นแผนปฏิบัติถูกไหมครับ
อืม อืมอืม
คือเวลามันทำงานต่างประเทศเนี่ย คุณมอบด้วยวาจาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
อืม เอ้ยไม่ได้ดิเออ
ถูกไหมครับผบทบก็รับผิดชอบในส่วนของผบทบ
เออเออ
ผบทรก็รับผิดชอบในส่วนของผบทรแต่ภาพรวมทั้งหมดนายกต้องรับผิดและชอบคนเดียว
ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องแล้วฮุนเซนมันท้าอะไรมึงปิดด่านไปเลยร้อยปีประเทศไทย
ครับ
เอาละถ้ารังสีมี เป็นคนที่ต้องรับผิดชอบปิดแม่งเลยไหมร้อยหนึ่งปี
คือแบบนี้ผมจะปิดมันทางทะเลด้วย
เออ
ผมจะปิดทางอากาศด้วยเพราะวันนี้น้ำมันเรายัง
เออดี
แอบขนไปทางทะเลนะครับ
เออดี
ผ่านไปมันออกทางเกาะสีชังพี่บาน
เออเอาสั่งทหารเรือมาเลยเออมาเรียบร้อยเลย
ก็นี่ไงครับ เพราะก็ก็ก็ถึงบอกว่ามันมีผู้สมคบคิดพี่บาน
เออ
แต่ว่าวันนี้มันก็ถือว่ามันลำบากแล้วเพราะว่าหนึ่งเงินเฟ้อ
เออ เออ
สองขาดดุลบัญชีเดินสะพัดขึ้นปีที่สาม
อืม
สามเงินเรียวนี่ตกแบบว่าเป็นประวัติการณ์
อืมอืม
ภาคบริการเจ๊งภาคเกษตรเจ๊งภาคการเงินเจ๊ง
อืม
ภาคอุตสาหกรรมเจ๊งตอนนี้
อืม
มันก็เลยพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยว่าจะ
อ๋อ
จะปิดด่านร้อยปีห้าร้อยปีคือตัวมันเองอ่ะใจมันอยู่ที่ด่านมันถึงพูดซ้ำพูดซากไง
อืม เออใช่
แต่ว่ามันก็พูดโกหกมันก็พูดโกหกทั้งตัวเองพูดโกหกทั้งประชาชนกัมพูชา
เออ อืม อืม
นะว่าเหมือนกับว่ามันพูดว่าเฮ้ยไอ้ไทยปิดด่านเราเราไม่มีปัญหาถ้ามีปัญหามึงจะพูดซ้ำซากทำไม
อืม เออใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่โอ้ยหลักสีสั่งมาเลยนะทางทะเลเนี่ยทหารเรือเขาทำแล้วได้ทันทีเพราะว่าเรือไหนขนน้ำมันนะไม่ต้องเรดาร์หรอกกล้องสองตาเนี่ยส่องบอกได้เลยพี่ก็บอกได้เพราะพอขนน้ำมันเนี่ยมันไม่เหมือนเรือประมงที่ใส่ปลาน้ำมันมันมีน้ำหนักแม่งไปช้ากับปกติน้ำที่แหวกมันแหวกเยอะกว่า
ครับ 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 ครับ
มองก็รู้แหละอีนี่มึงไม่ได้ขนปลาเนี่ยว่าเรือประมงดัดแปลงเออ
ก็ ก็เนี่ยครับพี่ถึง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 บอกว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันเท่าไหร่
เออต้องเอาให้หมดเลยนะทางอากาศก็ไม่ต้องมีเครื่องบินไปลงมาเลยอ่ะ
ครับ ครับก็ผมถึงบอกว่า
เออ
ไอ้ความขัดแย้งระหว่างเรากัมพูชาเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆหลายอย่าง
เออ
ซึ่งฮุนเซนเนี่ยมันจะเดินนำหน้าเราแล้วมันจะเป็นการบงการเกมกับเรา
เออเนี่ย
ดูเนี่ยพี่ประเทศมันเล็กนิดเดียวมันเรียกเราไปประชุมสองครั้งแหละ
เออ เออแล้วมันก็เบี้ยไม่ประชุมเออมึงทำไมกูอ่ะเออ
ประชุมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขมัดตัวเรามากขึ้นแล้วสุดท้ายมันก็จะละเมิดอีก
เออ เออ เออเออ เออ แล้วไปทำไมอ่ะ
ก็นี่ครับผมก็สงสัยอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ โอ้โห นี่คือศักดิ์ศรีของประเทศเลยนะเนี่ย
แล้วพี่ตั้งของแก่อย่างนะ
อืม
ปกติเรามี เอ็ม ยู สี่ สาม สี่ สี่แล้วครับ
อ่า
เอาตอนนี้กลับกลายว่ามันเนี่ยทำผิดทุกอย่างแต่มันดันเอา ไอ จี บี ซี สิบสาม ข้อเพิ่มขึ้นมาปฏิญญาในภาพเขมรเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะพี่คิดดูเลย
เออเออ เออเออมีปฏิยาเออปฏิยาหาปฏิอะไรของแม่งที่มาไอ้กัวลาลัมเปอร์เออปะเออ
ทั้งที่มันผิดทุกอย่างด้วยนะแทนที่เราจะยกเลิก เอ็ม ยู สี่ สาม สี่ เราไปได้อีกสองตัวนี้มา
เออเออไอ้ห่า
ไม่
มันแสดงว่าเราไม่มีน้ำยาหรือเปล่าเนี่ย
ก็ผมถึงบอกว่าผมเชื่อว่ามันเป็นแก๊งใหญ่
อืม
เพราะว่าผลประโยชน์สแกมเมอร์เราก็เห็นพี่ไอ้เฉินจือมันถูกยึดอ่ะ
อืม อืม
เงินต้องเป็นแสนแสนล้าน
เหรียญห้าแสนล้านเหรียญ
นั่นนะครับแล้วแล้วยังไม่รวมถึงอะไรฮะไม่รวมถึงไอ้ที่มันมาลงทุนในเมืองไทยอ่ะ
เออ อืม
นะมาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เราบ้างลงทุนในบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เราบ้าง
เออ นี่แม่งบอกลงมันเป็นพันล้านเลยบริษัทอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้โหคนดังด้วยสองบริษัทเลยเออ
ครับ เนี่ยมันเต็มไปหมดเลยไงฮะ
เออ
ถึงบอกว่าวันนี้ ถ้าเรายังไม่ตามยึดเงินเส้นเงินของไอ้สแกมเมอร์นะ
อืม
ผมเชื่อมันใช้ซื้อเสียงเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาบอกเข้ามาแล้วแล้ววันเนี้ยออฟฟิศใหญ่มันอยู่ตรงอโศกใครๆก็รู้แต่พูดไม่ได้เพราะเจ้าของออฟฟิศเขาใหญ่เหลือเกินตึกใหญ่เนี่ยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ แล้วที่ผมรู้มาตัวเลขล่าสุดตอนนี้มันซื้อหัวละห้าพันบาท
อืม
แต่แต่จ่ายก่อนสองพันตอนนี้
อ่าโอ้
เราถึงเวลาใกล้ๆเลือกค่อยจ่ายสามพัน
โอ้โหตอนนี้แต่ละหัวมันก็ขึ้นหลักขึ้นไปหลายตังค์เลยนะ
ก็
สสคนหนึ่งเป็น
ห้าสิบล้านอัพ
เออห้าสิบล้านอัพอ่ะ
ถึงบอกว่าแล้วถ้าพวกนี้นะมันเข้ามาสักสองร้อยคนเนี่ยเราจบเลย
จบเลยประเทศจบเลยนะ
ครับก็อยู่ในกำมือของมันนะมันสามารถที่จะออกนโยบายได้สามารถที่ออกกฎหมายได้ที่เอื้อประโยชน์กับพวกนี้
อืม เออ อ่า เขาบอกว่าเนี่ยไอ้ เขมรเนี่ยมันทำทุกอย่างเลยถ้ารังสีสามารถจะปิดด่านทั้งทางทะเลด้วยทางอากาศด้วยมันจบนะ
ก็ก็
มันจบนะไอ้สแกมเมอร์ไม่ต้องมาแล้ว
จริงๆมันก็ควรต้องทำอย่างนั้น
อืม
ครับเพราะเรามาคำนวณนี้พี่บานไอ้คนที่บอกว่า เราปิดด่านเนี่ยเราได้ดุลเขมรแสนกว่าล้านแล้วไม่คิดมุมกลับว่าที่มันเอาสแกมเมอร์มาหลอกคนไทยกี่แสนล้าน
โอ้โหเป็นล้านล้านเลย
ถ้ากับเราขาดดุลมันนะ
เออใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ใช่แล้วเนี่ยต่างชาติเขาก็หาว่าตอนนี้เขาหาแล้วนะ
ครับ
ว่าเราเนี่ยก็คือ center ของสแกมเมอร์อันหนึงเลยแล้วก็หลอกลวงอันหนึงเลยละเออ
คือผมมองแบบนี้กัมพูชาวันนี้มันพยายามทำประเทศเราให้เป็นประเทศรองของมันพี่บัน
เออ
เพราะว่าเงินสแกมเมอร์เนี่ยมันใหญ่มาก
อืม
ไซส์เศรษฐกิจของมันเนี่ยมันไม่สามารถจะฟอกเงินพวกนี้ได้ทัน
ใช่ใช่
เพราะนั้นมันต้องเอาเมืองไทยเนี่ยเป็นแหล่งฟอกเงินมัน
อื
คราวนี้ถ้ามันจะทำเป็นแหล่งฟอกเงินได้เนี่ยมันต้องคุมภาครัฐเราให้ได้
ม อืม
ก็ที่ผมบอกอะถ้ามันมันซื้อสสได้สองร้อยเสียงสองร้อยสองร้อยห้าสิบเสียงนะ
อืมอืม อืม
ไอ้สสนี้ก็จะโหวตนายก
อืม
ไอ้นายกก็มาตั้งรัฐมนตรีไอ้รัฐมนตรีก็จะไปตั้งข้าราชการ
เออ เออ
ไอ้สสก็จะเลือกประธานสภาทั้งหมดเนี่ยเป็นสแกมเมอร์หมดเลย
เออ เออ
คราวนี้ยุ่งเลยเรื่องใหญ่
เออ ยุ่งใช่ดูตอนนี้ดิวันนี้ย้ายผู้ว่าอีกไม่รู้กี่คนนะโอ้โหมันย้ายกันเป็นว่าเล่นเลยมัน
ครับ ก็นั่นแหละครับ
แล้วรัฐบาลชั่วคราวนะสี่เดือนมันย้ายชิบหายไว้ทะเลหมดเลย
ถูก ก็นี่ครับว่ามันมันมันถึงบอกว่าความน่ากลัวของรอบเนี้ย
เออ
การเลือกตั้งหกเก้าเนี่ยเดิมพันประเทศ
อืมเดิมพันประเทศนะครับ
ถูกพี่
เออเราต้องโฆษณาในการเลือกตั้งหกเก้าเดิมพันประเทศเลยเดี๋ยวช่องสิบสามต้องรีบโฆษณาให้หนักเลยแต่ประเทศอยู่ในมือท่านแล้วนะ
ครับ ครับ
เงินเทาเงินดำเข้ามาแล้วนะเออ
ก็เอาแบบนี้ครับเราดูง่ายๆถ้าคนไหนมันมาแจกเงินแสดงว่ามันเลวแน่นอน
อ่า
สองเนี่ยเป็นเงินสแกมเมอร์แน่ถ้ามันแจกยิ่งเยอะเนี่ยนะครับ
อืม อืมอืม
สามเนี่ยมันตั้งใจมาโกง
อืม
เพราะนั้นประชาชนเนี่ยคือผู้กำหนดอนาคตของประเทศ
อืม
ถ้าประชาชนยังเลือกสสที่มันซื้อเสียงแบบนี้มาก็เท่ากับทำร้ายประเทศแล้วก็ทำร้ายตัวเอง
อืม โอ้โหอันนี้ดีเดี๋ยวต้องไปรณรงค์เลย
ครับ
ต้องหาทางกลุ่มใหญ่เอาไปสาบานกันให้หมดศาลหลักเมืองทุกจังหวัดเลยเนี่ยเอามาสาบานกันเลยว่าจะไม่ไม่มึงมึงซื้อเสียงกูไม่ว่าแต่กูไม่เลือกมึงเออ
ครับ ครับแล้วที่ผมบอกไงพรรคไหนนะถ้ามันยังประชานิยมแจกเงินอยู่คุณต้องไม่เลือกมันแล้ว
เออ
เพราะที่ผมอธิบายไงว่าหนี้มันเยอะขนาดนี้เนี่ย
เออ
แล้วคุณยังเอาเงินที่กู้อ่ะซึ่งมีน้อยแล้วมาแจกอีกเนี่ย
เออ
นะคุณต้องเลือกพรรคที่ทำที่มันหาเงินเข้าประเทศ
เออ
แล้วคุณฟังโครงการมันนะคุณฟังเนี่ยผมเชื่อว่าคุณรู้เลยว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ได้
อืม โอ้โหนี่มันมั่วมากนะยิ่งจนอยู่แล้วดิมอเตอร์ จี พี ปีที่แล้วห้าร้อยล้านในปีนี้แม่งปาเข้าไปห้าพันเลยโอ้โหตายห่าเลย
ครับ ครับ นี่นะครับมันถึงถึงบอกว่า
เออ
เลือกตั้งปีหกเก้าเนี่ย
เออ
สำคัญมาก
อืม
มันเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทยจริงๆจะเปลี่ยนไปทางดีหรือทางร้าย
อืม อืม นี่ดิครับ ถามท่านรังสีหน่อยว่า น้ำท่วมปีนี้มันผิดปกตินะเพราะมันท่วมมาถึงกระทั่ง
ครับ
มันนี่นี่นี่มัน เข้าพฤศจิกาแล้วนะเนี่ยมันก็ยังท่วมอยู่เลยไอ้เวรแล้วซึ่งแต่ก่อนไม่เคยมีอย่างนี้นะ
คือแบบนี้พี่บานตั้งแต่เราน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่
เออ เออยิ่งลักษณ์ปีนั้นนะอ่า
นะครับ ครับวิธีการเนี่ยตอนนี้เรายอมคือเรามาพักน้ำไว้ที่อยุธยา
อืม
บางบานเนี่ย
โอ้โห
อยุธยาเนี่ย มันจะลดน้ำจะลดในกุมภา
เออ
สาเหตุเพราะว่าเขาไม่ยอมปล่อยน้ำเข้ากรุงเทพแต่จริงๆแล้วอันนั้นเป็นการแก้ปัญหาที่
ปลายเหตุ
เอ่อเอาว่า ขายผ้าหน้ารอด
เออเออขายผ้านะ
เพราะจริงๆแล้วนะ เรารู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยเราเนี่ย จะมีมรสุมเนี่ยประมาณ สองลูกแน่ๆ
อืม
นะครับไอ้พายุเนี่ย
อ่า
สองเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขื่อนเนี่ยสามารถกักน้ำได้เท่าไหร่
อ่าแน่นอน
สามเนี่ยน้ำที่มันไหลลงมาจากเชียงรายเชียงใหม่
อืม
มันไหลผ่านแม่น้ำสี่เส้น
อืม
ที่เราเรียนมาปิงมังยมนาถมันรวมที่ปากน้ำโพ
อ่า อ่า อ่า
เพราะนั้นการที่น้ำมันท่วมคือน้ำล้นตลิ่ง
อ่า
เพราะนั้นในเมื่อเรารู้ว่าเขื่อนเนี่ยสามารถเก็บน้ำได้เท่าไหร่
อืม
เรารู้ปริมาณน้ำทั้งปีว่าประมาณเท่าไหร่
อืม
วิธีการง่ายๆนะไม่ต้องไปทำฝัดวงฝัดเวครับ
เออ
เราขุดแก้มลิงเนี่ย
เออ
ดักไว้เลยตั้งแต่ต้นทาง
เออ
เพราะเราเรารู้ใช่ไหมว่าน้ำเนี่ย ทุกปีเนี่ย
เออ
เขื่อนเก็บได้สมมติเขื่อนเก็บได้สองหมื่นลูกบาศก์เมตร
เออ
สองหมื่นล้านลูกบาศก์เมตรแต่ปริมาณเนี่ย
เออ
มันออกมาประมาณ สี่หมื่นล้านลูกบาศก์เมตร
ชิปหายสองเท่าเลยเออ
อ่ะสมมุตินะ
เออ
เราก็ทำแก้มลิงเนี่ยเราก็ดัก
เออเป็นบ่อเก็บน้ำเลยเออ
เราก็เราก็ขุดแล้วเราคำนวณกว้างยาวสูงเรารู้ปริมาตร
เออใช่
นะพอฝนมันเริ่มตกเราก็ใช้วิธีการคือมันมีทั้ง วางท่อมีทั้งเครื่องสูบน้ำแล้วก็เดินน้ำเข้าไป
เออ เออเดินไปทีละอันทีละอัน
นะและการขุดนี่มันไม่ยากพี่บานเพราะอะไรดินเนี่ยเราขุดเนี่ยเราไม่ต้องไปทิ้งที่ไหน
เออ
แล้วก็ปรับภูมิประเทศตรงนั้นครับ
ขอบบ่อ เออขอบบ่อเลยเออ
แล้วก็เป็นอะไรฮะหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
เออเลี้ยงปลาได้
สองเป็นสถานที่เพาะพันธุ์
เออ
แล้วในยามหน้าแล้งเราก็เดนน้ำจากพวกนี้
ครับเออชาวนาปลูกข้าวได้อีกเออ
ลงมา ถูกครับมันก็เลยพอเราเราสามารถเก็บกักน้ำได้แบบนี้นะตามรายจังหวัดเลยนะพี่บาน
อืม เออเออ
เพราะมันจะมีประตูน้ำปิดนะมีเครื่องสูบน้ำสูบออก
เออใช่ใช่ ใช่ใช่
มันทำให้เราสามารถบริหารน้ำในเขื่อนได้ด้วย
เออแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องสูบน้ำไอ้โซล่าเฮ้ยได้ผลดีนะ
ครับ
ไอ้ตัวใหญ่เจ็ดแปดหมื่นเอาหูมันสูบระเบิดเลย
เอาก็เนี่ยครับมัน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 ทำได้หมดเทคโนโลยีแต่อันนี้
เออ เออ
เราต้องมาทำไง เพราะไอ้แก้มลิงเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องติดแม่น้ำแต่ถ้าติดตลิ่งได้ดีเพราะพอเริ่มน้ำมันเริ่มเต็มเราก็เดนน้ำออกมาแก้มลิง
เออ ใช่ ห่างก็ได้เอาท่อไปอะไรไปแบบท่านพลเอกรังสีว่าเนี่ยมันไปได้
ถูกครับ ก็ฝังใต้ดินไป
เออ
ไอ้ไอ้น้ำที่จากแม่น้ำเนี่ยมันควรจะระดับน้ำไอ้ท่อเนี่ยมันต้องสูง
เออ
แต่ระดับที่มันมันไปแก้มลิงส่วนน้ำแก้มลิงจะลงแม่น้ำก็ต้องสูงกว่าแม่น้ำมันทำได้อยู่แล้ว
เออ โอ้อันนี้ดีนะสมมุติว่าไปที่มามาเป็นที่ของพลเอกรังสีเนี่ยไอ้ขอทำเป็นในที่กับเก็บน้ำหน่อยปลูกข้าวได้กำไรเปล่าวะเอาไม่ได้กำไรดีกว่าเอากูให้เงินมึงเลยเนี่ยเก็บน้ำเอาไม่ดีกว่าเหรอ
แล้วการที่ พี่บันสามารถกักเก็บน้ำได้แบบนี้นะ
เออ
ทำให้ชาวนาทำนาปลังได้
ได้เลยแต่ปีสามครั้งสองครั้งได้เลยเออ
นี่นะครับเพราะก็ก็ก็ผมบอกว่ามันไม่ต้องทำอะไรทำแก้มลิงเนี่ยตาม
เออ
พระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยถูกไหมครับ
แล้วก็ขอโทษนะคุณเป็นเจ้าของที่ใช่ไหมเราแจกเงินให้ด้วยแล้วคุณก็เลี้ยงปลาเอาปลาไปขายได้อีกเออ
ครับ รัฐบาลจะซื้อคืนอะไรก็ได้
เออ
เพราะว่าอันนี้มีเหตุผลเพราะอะไรฮะ
อืม
ชาวบ้านเขาต้องเห็นด้วยเพราะว่าน้ำมันท่วมทุกปี
ใช่
แต่ถ้าพี่มีแก้มลิงดักมาตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางมาผมเชื่อว่าก่อนถึงนครสวรรค์เนี่ยมันดักได้หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ก็ฟังคุณป้าคนหนึ่งท่านพูดแบบชาวบ้านเลยแต่กินใจมากเลยมันเรียนจบปริญญาตรีมาภาษาหาอะไรวะเนี่ย
ครับ
แม่งทำน้ำท่วมเยอะแยะมึงปล่อยกันไม่รู้เรื่องเลยน้ำก็ไม่ได้เยอะลุงมึงปล่อยมาแล้วยังบอกมึงปล่อยเก่งอีกโอ้โห
ครับ
มันมันช้ำใจนะ ออกมากันเลย
เพราะมันพี่ผมบอกพี่บานมันจะคำนวณได้หมดเลยว่าปริมาณน้ำทั้งปีเท่าไหร่เขื่อนกักเก็บได้เท่าไหร่เอาควรจะสร้างแก้มลิงกี่กี่แก้ม
เออ เออ อืม อืม เออ ที่ไม่ต้องซื้อด้วยเช่าเขาก็ได้
ไม่ผมเชื่อว่าที่รับสุดเยอะแยะพี่บาน
เออเออที่ราชพัสดุเยอะนะเพราะเราไม่ต้องเอาติดแม่น้ำเลย
ถูกครับไม่จำเป็นนะครับห่างสักกิโลยังได้เลย
เดินท่อเลยใช่ โอ้ยสบายสบายเลยท่อไปเลยนะ
ครับ
โอ้โหนี่มันมีวิธีแก้นะเนี่ยแล้วประเด็นมันเกิดขึ้นหลายปีนะ
ครับ
ว่ามาตั้งแต่สมัยพี่ป้อมดูแลเรื่องน้ำยันกระทั่งปีนี้แม่งก็ท่วมทุกปีไอ้ห่า
ครับ ก็ก็นี่ครับผมบอกว่า คือผมเนี่ย ศึกษามาพอสมควรเรื่องนี้ว่าเอ้ยมันจะทำไง
เออ อืม
ก็ที่น้ำมันท่วมเพราะปริมาณน้ำมันเกิน
อืม
เพราะนั้นเรา เราทำแก้มลิงเนี่ยดักไว้
อืมอืม
และยังไงการขุดลอกคูคลองพี่บัน
อืม
มันต้องบังคับเลยฮะขุดลอกคูคลองหน้าแล้ง
อืม
ไม่ใช่ไปขุดลอกคูคลองหน้าน้ำ ไม่ใช่ขุดอะไรอ่ะ ใช่เพราะแม่น้ำยมอ่ะพี่พี่บันก็รู้เวลา
ใช่ เออ
เวลาหน้าร้อนเนี่ยเดินได้
เดินข้ามได้เลย
ไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะขุด
เออ
ก็คือขุดแม่น้ำด้วยแล้วก็ทำแก้มลิงด้วย
เออ เออไปทีเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็จ้างชาวบ้านเขาก็ได้ไม่จ้างชาวบ้านก็ไปจ้างอปสก็ได้เออ
ก็ก็ระดมแบ็คโฮในจังหวัดนี่แหละพี่บานมันจะได้มีเงินหมุนสะพัด
เออ อืม
เพราะในจังหวัดผมเชื่อมันก็มีแบ็คโฮเป็นร้อยๆคัน
อืม
ถ้าไม่พอก็เอาของกองทัพไปเสริมหรือของจังหวัดอื่นไปเสริม
เออ อ่า
แล้วผมบอกไงมันง่ายๆฮะ
อืม
ดินเนี่ยไม่ต้องไปขนไว้ที่ไหนก็กองไว้ขอบบ่อแล้วก็ปรับภูมิประเทศ
อ่า
อาจจะเป็นเนินภูเขาอะไรทำให้มันสวย
เออ
ให้เป็นสถานที่ออกกำลังกายได้ด้วยเพาะพันธุ์สัตว์น้ำได้ด้วย
เออ เออ ใช้ทหารช่างยังได้เลยทหารช่างเก่งจะตายเครื่องมือก็เยอะแยะเออ
ครับ มันทำได้อยู่แล้วครับ
นะ มาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเพาะพันธุ์ปลาเก็บน้ำชาวนาได้ทำนาปลังโอ้โห
ครับ
มันสุดยอด
อย่างเอาง่ายๆพี่บานอย่างบางระกำเนี่ย
โอ้โห
มันท่วมซ้ำซากเนี่ย
ต้องเปลี่ยนชื่อ ต้องเปลี่ยนชื่อ
ก็ทำเป็นแก้มลิงถาวรไปเลย
เออ
เพราะคนก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
เออก็อยู่ไม่ได้จ่ายเงินไปเลยนะเออ
ครับถูกฮะ
แล้วก็
แล้วไม่ได้ลงทุนเยอะหรอกพี่เชื่อผมเหรอ
เออ เปลี่ยนชื่อเถอะบางระกำที่สงสารมันจริงๆโอ้โห
ครับถูกครับ ก็ที่เขาบอกไงตรงไหนที่นี่ไอ้น้ำมันท่วมซ้ำซากไอ้ตรงนั้นเป็นแก้มลิงไป
เออ เออเออนี่ดีนะไม่ต้องไปเสียเวลาศึกษาไม่ต้องจ้างที่ปรึกษาไม่ต้องอะไรเลยนะ
ครับ ครับ
โอ้โหใช้ได้เว้ยใช้ได้นี่น้ำก็ยังได้ได้หลายเรื่องเลยเออรถก็เราก็ทำเองได้โอ้โหอันนี้ใช้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยทำได้หลายอย่างเลยนะ
ครับ
แล้วก็ ไม่ให้เขมรมันห้าวทำยังไงเอาเอาไม่ที่ไม่ต้องเอาปืนไปยิงมันแล้วทำยังไงมันเลิกห้าวหน่อยนอกจากปิดด่านนะ
คือมันอยู่ที่เราอะพี่ว่าการตอบโต้ที่เป็นสัดส่วน
อืม
คือหมายถึงว่าสมัยก่อนนี้นะพี่ที่ผมรับผิดชอบอยู่นะฮะ
อืม อืม
ทัพภาคหนึ่งเนี่ย
อืม
มันยิงเรามา ก็มันยิงปืนใหญ่เรามาแบบนี้ เราสวนกลับไปสามสี่เท่าของมัน
อืม
ทุกครั้งแต่เพียงแต่ว่ามันไม่เป็นข่าว
อ่า อ่า
แล้วมันเจอทีไรมันก็เงียบ
อืม
แล้ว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 ที่ผมบอกอ่ะ การสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์เนี่ยจะเป็นภาระใหญ่ของนายกคนต่อไป
อืม อืม
เพราะผมเชื่อว่าความขัดแย้งภูมิศาสตร์โลกเนี่ยมันถึงจุดระเบิดแล้ว
เออ
ปีหน้าเนี่ย
เราก็ดูดิครับเหตุการณ์ไม่น่าเกิดขึ้นเลยจีนสั่งนักท่องเที่ยวจีนห้ามไปญี่ปุ่นแล้ว
ครับ
แม่งคือตั๋วเครื่องบินกันที่หายหมดเลยเนี่ย
ครับ
ญี่ปุ่นก็ไม่สนใจนะ
ไม่เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันดันไปพูดแบบนี้พี่บานมันบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่จีนที่ไต้หวันญี่ปุ่นต้องลงมาช่วย
เออ เออ เออ
นี่ไง
ญี่ปุ่นแม่งพูด
แต่จริงๆอ่ะเขาจับคู่ไว้หมดแล้วพี่บานเกาหลีเหนือน่ะรับผิดชอบเกาหลีใต้กับญี่ปุ่น
อ๋อ อ่า
ส่วนจีนเนี่ยถ้าเกิดสงครามจริงๆเนี่ยเขายึดไต้หวันแล้วเขาโจมตีฟิลิปปินส์
อ๋อแบ่งกันแล้ว
ครับเขาแบ่งแล้วพี่
เออ
เพราะว่าวันนี้ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยจีนเนี่ยที่ต้องติดขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกบนเรือแล้วนะครับ
เออติดบนเรือแล้วใช่
เพราะเขาเตรียมสู้กับกองเรือที่ห้ากับที่เจ็ดพี่บาน
เออเรื่องทุกเครื่องบินมันทันสมัยแล้วเนี่ยโอ้โหจะมีปรมาณูสองเตาเลยอ่ะ
ครับ ก็ที่ผมบอกเขาเขาเตรียมจรวดไว้นะพี่บานตอนนี้ที่ผมรู้มาสามแสนลูก
เออ เออ เออ
เฉพาะจีนนะเขาติด
อืม
fix เลยที่ชายไอไอ ฝั่งทะเลที่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยทะเลจีนใต้นะแสนลูกแล้วเป็น
อืม อืม อืม
mobile อีกสองแสนลูกนะ
อืม โอ้โหมันเตรียมเต็มที่เลยนะ
ก็เขาบอกไงไงวันนี้เขาประกาศแล้วว่าถ้าสหรัฐเข้ามาโจมตีแผ่นดิน
อืม
mainland เข้ามาไหลเขาจะโจมตี mainland สหรัฐ
มันไปถึงเลยอ่ะ
อ่ะถึงอยู่แล้วเพราะจรวดเขาที่เขาตัวท็อปเขายี่สิบมาร์คพิสัยไกลสองหมื่นกิโลพี่บาน
เออ เออไปเลยอ่ะเออ
แล้วเขาพอดเนี่ยเขาพอดทั้งซานฟราน แอล เอ วอชิงตันแล้วก็นิวยอร์ก
อ่า หมดเลย
เขาเล่นเมืองหลักเลย
เออ
วันนี้เกาหลีเหนือเอง รัสเซียเองก็ประกาศมาหลายรอบแล้วว่ารอบนี้เขาจะไม่มีทางยอมให้สหรัฐมาลบนอกประเทศพี่บาน
เออ
ก็มันก็ทันกันแล้วตอนนี้อาวุธจรวดพี่บานมันสั่งได้
เออ เออใช่
เพราะว่าจากจีนเนี่ยความเร็วยี่สิบมาร์คนะรัศมีทำการพิสัยไกล สองหมื่น กิโลเนี่ยเขาบอกว่าถึงสหรัฐไม่เกินยี่สิบนาที
เออไปเลยนะโอ้โห
อ่าสมมติเขายิงไปสักพันลูกอ่ะ
เออ
ลำบากนะพี่บานให้มีระบบดีไงช่าง
เออ โอ้โหทานไม่อยู่ก็ก็อย่างอิสราเอลที่โดนไง
ถูกครับแบบไอรอนโดมมัน
เออแม่งยิงยังไงก็เอาหูเที่ยวมันยังมาอยู่เรื่อยเออ
นะ เนี่ยเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอเนี่ยพี่บานทั้งเศรษฐกิจภายในแล้วเกิดมันลบกันเศรษฐกิจโลกก็ฝืดเคืองอีกเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยขั้นรุนแรงอีก
อื ม อืม อืม อืม
เราต้องวางแผนหมดทุกอย่างเลยตอนนี้
อืม อืม
เพราะหนี้เราก็เยอะ
เออ แล้วเนี่ยไอ้ญี่ปุ่นเนี่ย ก็ไม่สนใจอีกมึงไม่มาก็ไม่มาก็กลับเอาวิกฤตเป็นโอกาสบอกเออดีกำลังจะขึ้นภาษีคนต่างชาติมาญี่ปุ่นเยอะจะได้ไม่ต้องขึ้นเออเอากับแม่งดิ
ครับ ครับ ก็เนี่ยมัน
เออ
พูดถึงผมถึงบอกว่าโอกาสที่มันจะเกิดสงครามใหญ่เนี่ยเขาคำนวณไว้คือกลางปีหกเก้า
อืม โอ้โหเอาแล้วนะ
ที่มันจะระเบิดนี่จริงๆเขาคำนวณคือปีเจ็ดสิบนะ
เออ อ่า
แต่คราวนี้เขาบอกว่าเศรษฐกิจโลกอ่ะมันพังเร็วกว่าที่คาดพี่บาน
อืมอืม
เขาเลยเขาเลยคิดว่าหกเก้าเนี่ยมันน่าจะถึง
อืม
มันน่าจะมาแล้ว
โอ้เกาหลีเหนือกำลังมันเหลือเฟือนะไปช่วยรัสเซียรบด้วยเลยโอ้โหมันแน่นอนมากเลย
คือที่เกาหลีเหนือนะพี่ส่งกำลังไปช่วยที่ยูเครนกับรัสเซียเนี่ยเหตุผลก็คืออะไรพี่รู้ป่ะ
เออเออ ครับ
เกาหลีเหนือเนี่ยไม่ได้รบมาสี่สิบปีแล้ว หลังจากที่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้สงบ
เออ ใช่ใช่
เพราะนั้นเกาหลีเหนือต้องการเอาคนของเขาเนี่ยไปทดสอบ
เออ
กับอาวุธใหม่ๆอย่างโดรนอย่างการใช้จรวด
เออ เออ
เพราะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยตอนนี้เขาเอาแปดกองพลเนี่ยมาประชิดชายแดนที่หมู่บ้านปันมุนจอม
อ่า
ที่เป็นชายแดนเนี่ยเพราะเขากล่าวว่าเขาจะยึดเกาหลีใต้เนี่ย
ใช่ อืมอืม
ขีดความสามารถเขาเนี่ยนะ
อืม
เขาบอกเข้าไปโซลนะไม่เกินหกชั่วโมง
อืม
แต่ว่าเขาจะใช้จรวดเนี่ยทำลายญี่ปุ่น
อืมโอ้ญี่ปุ่นน่ากลัวนะเพราะญี่ปุ่นไม่มีกองทัพนะมีแต่กองกำลังป้องกันตนเองนะ
เขามีนี่ไงพี่ฐานทัพของสหรัฐเนี่ย
เออโอกินาวา
สี่ฐาน
เออ
ที่ตอนนี้สหรัฐก็ติดจรวดพิสัยไกลไว้ไอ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 ้พิสัยกลางไว้
เออเพราะไอ้ญี่ปุ่นมันแพ้สงครามโลกครั้งที่สองเสร็จเลย
ครับถูกต้องฮะ
อืม
ในฟิลิปปินส์เนี่ยสหรัฐมีอยู่สิบสี่ฐานทัพ
อืม เมืองไทยไม่มี
ไม่มี
เห็นมันอยากจะมามาไม่ได้นะ
ไม่ซึ่งเราไม่ควรให้มี
มาไม่ได้นะ
ครับ
มาไม่ได้นะโอ้โห
เนี่ยถึงบอกว่า มันมีทั้งวิกฤตเศรษฐกิจในระดับโลกมันมีทั้ง
อืม
ความขัดแย้งทางด้านภูมิศาสตร์ของโลกพี่
อืม
ซึ่งมันโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงผมว่ายาก
อืม
แต่ว่ามันจะระยะยาวขนาดไหนเนี่ยอย่างน้อยผมผมคำนวณนะผมดูจากสงครามรัสเซียยูเครน
อืม
สงครามอิสราเอลอิหร่านซึ่งยังเป็นสงครามไม่ใหญ่ๆมากเลย
อืมอืม
มันยัง สามสี่ ปีแล้วเนี่ย
เออ
แล้วถ้าจีนซัดกับอเมริกาเต็มๆเนี่ย
โอ้โหนะ
ผมว่าสามปีไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่กันมันยิงกันทุกวันอ่ะไออิสราเอลกาซาแม่งยิงกันทุกวันอ่ะเออ
ครับ ถูกครับนั่นแหละครับ แล้วแล้วยังไงเนี่ยไทยเนี่ยอยู่ในภูมิศาสตร์ที่มัน มันต้องมันต้องรับผลกระทบแน่แต่คราวนี้เราจะทำไงให้เราเจ็บตัวน้อยสุด
อืม เออ
เสียหายน้อยสุด
ใช่ แม้แต่สหรัฐไม่น่าไปเข้าข้างเขมรเลยนะสงครามเวียดนามอ่ะพี่พี่ทันรุ่นรุ่นรังสีไม่ทันเลิกแล้วเพราะมันหมดรุ่นพี่เลยเตรียมทหารรุ่นเจ็ดรุ่นพี่ไปตายตั้งยี่สิบกว่าคนนะบุญส่งกำเนิดสินอะไรเนี่ยเยอะแยะไปตายเยอะแยะเลย
ครับ ใช่ใช่ ครับ ครับ ใช่ฮะ
นั่นเราไปไปช่วยเราก็เอาชีวิตไปทิ้งรุ่นพี่ยี่สิบห้าคนนะ
ครับ
แม่งตายหาในเวียดนามอ่ะ
ครับ
เออทหารราบเยอะหน่อย
ครับ
เออเรานี่ส่งคนไปรบให้เขาเลยนะ
ครับ
แล้ววันนี้มึงทำกับกูได้นะเนี่ยบอกว่าอยู่กับ
ครับ
ช่วยเขมรน่าเกลียดเลยอ่ะเออ
ครับใช่ ก็เนี่ยครับก็มัน
อืม
ผมผมผมนึกว่าว่ารอบเนี้ยมันแปลกตรงนี้พี่บัน
อืม
ตอนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
อืม
จีนรัสเซีย
อืม
นะฮะ อยู่ฝั่งพันธมิตร
เออ
อ้าวแต่รอบนี้กลับกัน
เออ
เยอรมันอิตาลีญี่ปุ่นดันมาอยู่ ฝ่ายอีกข้างหนึ่งแล้วมาอยู่ฝ่ายอเมริกา
เออ เออใช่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 
แต่ว่าแต่ฝ่ายรัสเซียจีนเกาหลีเหนือหลายกลับมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันกลับข้างกันเลยนะ
เออ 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 เออกลับข้างกันเออไม่น่าเชื่อเว้ยพี่ก็ไม่ได้มองกลับข้างเลยเว้ย
ครับ
เออนี่ถ้าฮิตเลอร์มันกลับมาเกิดใหม่ผมงงนะเฮ้ยกูกูอยู่ฝ่ายไหนแน่วะ
เนี่ยก็เนี่ยมันน่าสนใจตรงนี้ครับ
เออ แต่ว่าทำไมถึงไอ้ทางไอ้ ยุโรปมันถึงได้กลัวรัสเซียมากขนาดเนี้ย
มันกลัวนะครับเพราะว่า
เออ
hypersonic พี่
อืม
มันมันไม่สามารถจรวดป้องกันของเขาเนี่ย มันป้องกันไม่ได้
ป้องกันไม่ได้อืม
เพราะว่ามันมันลงทางดิ่งแล้วมันลงตรงจุดเลย
อืม อืม
พี่ดูมันมันยิงขึ้นชั้นบรรยากาศแล้วมันบินไปไอ้ตรงที่มันอยู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยเรดาร์จับไม่ได้
จำไม่ได้เออใช่
นะพอมันไปถึงเป้าหมายมันลงทางดิ่งแล้วมันลงทางดิ่งด้วยความเร็วสิบสองมาร์คบวกแรงจีนะพี่
ใช่ ลงจริงเนี่ย เออโอ้โหเป็นเท่าไหร่อะอะไรจะไปยิงใต้อะ
ก็พี่เห็นว่ามันลงแบบฝนเลยอ่ะ
เออแล้วมันลงรูแล้วรูตรงมาร์กรูได้เลยอะเออเออ
ถูกครับ ใช่แล้วตรงเลยอ่ะ มันแก้ไม่ได้ไงแต่ว่าถามว่ายุโรปจะปล่อยรัสเซียแบบนี้แล้วยุโรปก็อยู่ไม่ได้
เออ เออ
เศรษฐกิจก็อยู่ไม่ได้
อืม
เนี่ยตอนนี้มันก็เลยผมผมถึงมาคำนวณว่าไอ้ความขัดแย้งเนี่ยมันต้องเกิด
อืม
ยกเว้นคือฝั่งสหรัฐกับฝั่งยุโรปจะยอม
เออ
ยอมทำใจว่าเอา ไม่ใช่มหาอำนาจ ขั้วขั้วเดียวละ
เออ ก็มันก็ แค่นี้เราก็โดนเข้าไปเยอะแล้วนะไอ้ภาษี
ครับ
tariff อะไรของมันเนี่ยมึงจะบ้าเหรออยู่ดีๆขึ้นภาษีมั่วซั่วเลยเนี่ยโอ้โหบ้าเลือดเลย
คือคือคือสหรัฐเขาขึ้นภาษีอะพี่เขาเขามีจุดประสงค์สองข้อ
อืม อืม
คือประเทศที่ได้ดุลเขาน้อยๆอย่างเราเนี่ย
อืม
เขาต้องการให้สินค้าเราราคาแพงขึ้น
อืม
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเขาลดการบริโภค
อืม
เพื่อลดเงินเฟ้อ แต่แต่อีกอีกฝั่งหนึ่งอย่างจีน
อืม
ญี่ปุ่นอินเดียพวกนี้ได้ดุลเขามากๆ
อืม
เขาขึ้น tariff สูงสูง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาต้องการให้คนให้ประเทศพวกนี้ย้ายฐานการผลิตไปอยู่ประเทศเขา
อืม อืม
เพื่อที่จะเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็ลดเงินเฟ้อ
อืม อืม
แต่อันนี้มันเป็นไปไม่ได้ย้ายฐานการผลิตนะ
อืม
เพราะว่าค่าแรงของสหรัฐเนี่ยมันมันแพงมาก
อืม
จนเรียกว่าไอ้พวกเขาเรียก commodity product เนี่ยก็คือไอ้สินค้าพวกบริโภคเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสร้างที่นี่ได้
อืม อืม แหมแล้วสหรัฐยังเพ้อเจ้อจะส่งรถไปขายญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันหัวเราะเลยมึงส่งเข้ามาเลยกูไม่มีถนนมึงวิ่งถนนญี่ปุ่นมันนิดเดียวมันเหมือนยุโรปอะเออคันเดียวกับยักษ์ของมันมันคันเล็ก
ครับ ครับ ถูกครับ แล้วแล้วจริงๆแล้ว สหรัฐได้ รายได้เยอะจริงนะพี่แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ๆอ่า
รายได้เขาได้เพิ่มขึ้นก็คือเงินจากประชาชนเขานะ
เออจากประชาชนเขานะไม่ใช่เรานะ
เพราะว่าภาษีนำเข้าเนี่ย
มึงจ่าย
ผู้ผู้สั่งเป็นผู้จ่าย
เออมึงจ่ายเอ
นี่ไงพี่
อมึงจ่ายเออมันเพ้อเปล่าวะ
แล้วแล้วจริงๆแล้วรายได้ที่เขาได้นะมันไม่พอกับการแค่ใช้ดอกเบี้ยเขานะพี่
เออ เออ
เพราะตอนนี้หนี้สาธารณะของสหรัฐเนี่ยสี่สิบล้านล้านเหรียญแล้ว
เออ
สี่สิบล้านล้านเหรียญคูณสามสิบสองไปอ่ะ
เออ
ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านล้านบาท
โอ้โห
ก็ประมาณสี่ร้อยปีอ่ะงบประมาณประเทศไทย ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่มีทางที่จะมันไม่มีทางที่จะใช้หนี้ตัวนี้ได้เลยนะพี่
<laughs> เออ เออ
มันถึงต้องการ reset หนี้ไงตอนเนี้ย
เออโอ้สหรัฐนี่มันมา
แล้วแล้วทองคำตัวเองที่คุยไว้ที่ฟอร์ตน็อกก็ไม่มี
เออไม่มี
ถ้ามีเปิดไปแล้ว
เออเปิดไปแล้วแม่งไอ้ห่าขึ้นมาตั้งขนาดนี้แล้ว
ครับ ถูกครับ
โอ้โห
แล้วตอนนี้ไอ้ทางฝั่งเนี้ยฝั่งหมาหน้าเขาควงเขาก็มีเขาเขาก็ตั้งกลุ่มบริกขึ้นมาเพื่อสู้กับฝั่ง
อืม
จี เจ็ด
เออ
คราวนี้ไอ้กลุ่มบริกเนี่ยตอนเนี้ย มันสามารถ คิดระบบโอนเงินที่ไม่ต้องพึ่งระบบสวิฟต์แล้ว
เออ
นะครับสองเงิน digital currency ของมันเนี่ย มันมีทองคำค้ำประกัน
เออ
แต่ฝั่งสหรัฐเนี่ยดอลลงดอลลาร์ไม่มีไง
ไม่มีทองเออเพราะมันชนะสงครามเออ
นี่ไงเพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่ทรัมป์กลัวสุดที่ทรัมป์เคยประกาศว่าใครที่อยู่กลุ่มบริกมันจะขึ้นมา สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่มีใครกลัวเพราะว่าผมฟังผมผมได้ข่าวมาแล้วว่ากลุ่มบริกเนี่ยจะประกาศใช้การโอนเงินนะครับที่ไม่ต้องผ่านระบบสวิฟที่เบลเยียมแล้วก็ใช้เงิน digital currency เนี่ยภายในปีหน้า
เออ
นี่ไงพี่บานผมถึงบอกว่าสงครามใหญ่เนี่ย
ใช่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 
มันจะเกิดปีหน้า
เออใช่
เพราะสหรัฐเขายอมไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิด ไม่ใช้ระบบโอนเงินสวิฟนะแล้วใช้เงินดิจิตอลของบริกนะพี่ ดอลลาร์กับพันธบัตรสหรัฐจะเป็นขยะทันที
เออไม่มีค่าเลยเพราะคุณไม่มีทองแบ็ค
แล้วทุกคนจะขายทิ้งหมดไงฮะ
เออ เออ
นี่ไงพี่
โอ้โหมันมันเลย
มันมันถึงบอกว่าไอ้ สงครามเศรษฐกิจสงครามการค้ามันก็พัวพันกับสงครามอาวุธ
อืมโอ้โหฮะ แหมเชิญท่านรังสีมาคุยนี่ได้เยอะเลยนะครับได้ทั้งเขมรได้ทั้งเศรษฐกิจแล้วรู้ถึงอนาคตแล้วก็ไม่สบายใจเรื่องนี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแก้กันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอบคุณพระเอกรังสีนะครับขอบคุณครับเราลาไปเลยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่บันครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ